โบค่ะวันนี้โบมาร่วมงานกับเอเซนเนาะเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ 5 ปีแล้วค่ะพรีเซนเตอร์ใช่อุ้ยแกตกใจแรงนะ
หุย ไม่ไปไหนเลย เขาตกใจแรงไหมเออ 5 ปีเลย
<laughs> 5ปีแล้ว5 ปีแล้ว
เออ
ผู้จัดการหนูเองค่ะขอโทษด้วย
ผู้จัดการน้องค่ะ เออ อ่ะต่อต่อ
เป็น 5 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาในเรื่องของ Essence Extra Care ค่ะ ก็คือหอมยาวนาน
อ่า
30 วัน
เออเคล็ดลับอะไรของเรานอกจากความสวยทำให้เอเซนเขาใช้แล้วมาถึง5 ปีติดต่อกัน
เพราะเราเป็นผู้ใช้จริง
อ่า
เราใช้ตลอดแล้วก็พอใช้แล้วก็เผยแพร่ความหอมไปทุกคน
อ่า
เพราะว่า เราเป็นคนขี้แพ้และเอเซนส์เขาผ่านการทดสอบการระคายเคืองแล้วค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบแนะนำสำหรับคนที่แบบใส่เสื้อแล้วแบบทำไมสิวขึ้นที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือแบบช่วยเราได้เยอะมากๆเลย
อ่า อืม เออเชิญชวนนิดนึงเชิญชวนนิดนึงหลายคนแบบเอ้ยโบตัวหอมจากอะไรอยากรู้เลยเคล็ดลับอย่างงี้
มีหลายช่องทางค่ะ ส่วนช่องทางนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ทุกคน
อืม
ได้กลิ่นหอมจากตัวโบนะคะ
อืม
ก็โบใช้สี Elegant Blue สีฟ้าหอมจริงๆทุกคนใช้ได้แบบยูนิเซ็กเลย
ค่ะ
ไม่ได้แบบหวานเลี่ยนเกินไปค่ะ
อ่า อ่ะเอาเรื่องทริปหน่อยล่าสุดเพิ่งกลับมาเนาะ
อ๋อทริป
ทริปอังกฤษเป็นยังไงบ้างคุณ
สนุกดีค่ะ ดูเป็นทริปที่มีปัญหาเยอะดีแบบ
เออ
ครบทุกอย่างเลยแบบ เก้าอี้พังบ้าง
โทรศัพท์
กระเป๋าเราไม่มาส่งบ้างไม่มีเสื้อผ้าใส่
โอ้ อุ้ยเหรอทั้งคู่เลยเหรอ
หนูคนเดียว
อ๋อ
แล้วก็ ก่อนจะกลับทริปพี่เล็กโดนล้วงกระเป๋า
ลงมือถือไปอีก
ใช่โดนล้วงมือถือ
อืมก็คือว่าเป็นทริปค่อนข้างสู้ชีวิตทรหดเหมือนกันเนาะ
ก็ดูได้เรียนรู้เยอะดีว่าแบบถ้าของหายเราต้องไป
เออ
lost and found ตรงไหน ถ้าโทรศัพท์หายเราต้องไปแจ้งความยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พี่เล็กอันนี้หายที่ไหนอะหายที่
หายที่ อังกฤษค่ะที่โคเวนต์การ์เด้นตรงโซนนั้น
อืม อ๋อ คือจริงๆทางโซนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโจรอะไรเงี้ยมันเยอะอยู่แล้วคือพวกเราไปคือด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วไม่รู้หรือว่ายังไง
ระมัดระวังอยู่แล้วค่ะ
เออ
พี่เล็กคือระมัดระวังที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีละเอียดยิบย่อยแหละก็ให้นางหรือว่ารอฟังนางหรือว่านางพูดไปแล้ว
อืม อืม เออแล้วเครียดไหมอ่ะเพราะมันเจอปัญหาเยอะเหลือเกินอาทิตย์เนี้ย
เครียดหนูว่าสงสารเขาที่แบบ
อืม
เห็นหน้ารู้เลยว่าแบบ
เออ
สอยเลยเหรอ
ตาแบบ
เออ
ตาลอยอ่ะตัวลอยตัวเบาเดินแบบทำไงดีอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเขาก็สติดีมากๆที่แบบ
เออ เหม่อเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องทำอะไรก่อนอายัดก่อน
อืม
หาไฟล์มาไอโฟนเลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วเจอไหมไฟไหมไอโฟน
เห็นค่ะยังอยู่ในอังกฤษแต่ว่าตำรวจบอกว่าออกนอกอังกฤษไปแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยโอเคแต่ ก็
ตัดปัญหาเนาะ
เป็นเรื่องของตำรวจไป
เออเออ
ตอนนี้ความหวังเป็นศูนย์หรือว่ายังไง
ไม่ยังไงก็ไม่ได้คืนอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เรื่องที่นู่นเด็กๆทุกคนที่แบบว่าเรียนที่นู่นเนี่ยเขาก็จะบอกทุกคนว่า
อืม โดนกันตลอด
ของหายยังไงก็ไม่ได้คืนถ้าที่อังกฤษอะไรเงี้ย
อืมอืม
มีแบบว่ามีแอบกังวลอะไรไหมพี่เล็กบอก
เออ เออเขาไม่แอบกังวลไหมมีงานในมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเค ก็มีกังวลว่า iCloud หรือว่าโทรศัพท์เขาจะแบบหาอะไรข้อมูลไม่เจอหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เออ อย่างแต่ว่าเรื่องแฮ็กเรื่องอะไรคือเขาก็สามารถแบบอายัดอะไรหมดแล้วเนาะทุกช่องทาง
อายัดหมดแล้วค่ะเพราะว่าได้ซ้อมอายัดบัตรแรกไปแล้วเพราะบัตรแรกทำหักไปแล้วก็เลยแบบเออนั่นแหละค่ะ
เออ อ่า อ๋อเหรอ อ๋อคือทริปนี้มันมีรอบซ้อมรอบจริง
ซ้อมจริงมีหมดเลยมีให้แบบได้ระลึกตลอดเวลาแล้วเราก็บอกตลอดว่าพอแล้วเนาะแบบเออพอแล้ว
โอ้ ครบสูตร หมายความว่าพอแล้วไม่ไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
ไม่พอ พอแล้ว ปัญหาพอแล้วอย่างเงี้ยอย่าพอแล้วไม่เอามาแล้วอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ
แล้วทริปนี้ได้ความสนุกความหวานความน่ารักอะไรบ้างไหมลูก
มันก็ได้เห็นแหละค่ะว่าพอถึงในสถานการณ์ที่มันแบบ
อืม
มีปัญหาเหรอ
มีปัญหาจะแก้ไขปัญหากันยังไงมีใครแบบโลกประมาณไหนบ้างมีใครแพนิคขนาดไหนบ้างอะไรเงี้ย
เออ ใคร
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงเออ
panic สุด
ก็
ใครสติดีกว่ากัน
อืม
เอาคนกับ
จริงๆอ่ะทุกคนสติดีหมดเลยอ่ะ
อ่า
อาจจะเป็นเราที่แบบสติไม่ค่อยดีอยู่คนเดียว
แต่เราไม่แสดงอาการเหรอ
เราแสดงอาการคือไม่อยากเอาเครียดแหละเล่นตลก
อ่า
จนตำรวจไม่เชื่อว่าของหาย
นั่นไง
อ่านั่นไงติดเล่นไปอีก
ยืนหัวเราะกันอยู่5คนอยู่ในโรงพักอย่างเงี้ยแบบเพราะเรารู้สึกว่าเขาเครียดกันแล้วเราก็ไปเล่นตลกไป
เออ เออแล้วเคยคิดไหมอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ตำรวจไม่อยากตามก็ได้
ไม่ทุกคนไม่มีเคสไหนใครตาม
แจ้งความ
เออ
เลย
อ่าอ่า
เราเคยของหายมาเหมือนกันก็ไม่ได้โดนตามเนี่ยก็ไม่ได้คือ
เออโซนนั้นไม่ได้คือหรอก
อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งกระเป๋าเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
อะไรนะ
กระเป๋าเราอ่ะ
กระเป๋าเราที่มันหายไปก็ไม่ได้
กระเป๋าเราอ่ะ3วันถึงได้ของคืนเพราะว่าต้องส่งกลับมาแล้วก็ใส่ของแม่ไปก่อน
อ๋อ
หลวมๆไป
มียืมเสื้อพี่เล็กใส่ไหมคะ
เออ
ไม่ยืมค่ะเพราะเราช็อป
อ่า
ขอแม่เลยซื้อใหม่เท่านั้นแม่มันของหายแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะเราแต่เราต้องมีรูปลงสวยๆนะอะไรเงี้ย
นี่ อ่า
ก็ซื้อเลย
เข้าร้านเลยค่ะ
นี่คือโกยเลย
อยาก
โกยเลยทุกช็อป
ซื้อมาเข้า3ช็อป
อ่า
3ถุง
โอ้
แต่ก็อย่างละชุดอย่างละชุดเพราะว่าเราหนาวเราไปขี้หนาวแต่มันเป็นชุด
เออ
summer อะไรเงี้ยมันก็แบบ
อ่าอ่า
ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย
อ่า
แล้ วทริปนี้คุณแม่ได้เห็นอะไรของพี่เล็กเยอะขึ้นไหม
อะไรนะคะ
ทริปนี้ได้แม่ได้เห็นอะไรของพี่เล็กเยอะขึ้นไหม
เห็นอะไร
โอ้โห
นิสัย
แปลก
เออนิสัยใจคออะไรเงี้ย
เห็นนิสัยเห็น
ๆก็เห็นแหละเขาก็ได้เห็นว่าเป็นคนค่อนข้างมีสตินะ
อืม ขอให้ผ่านนะ
ฮะ
เมื่อเทียบกับเราใช่ไหมคุณแม่เลยที่เห็น
เมื่อเทียบกับเราเขาโวยมีสติกว่าเราเยอะ
แม่ว่าไงแม่โอเคเลย
แม่ก็ไม่ว่าไงแม่ก็ว่าเอ้าตายห่าแล้วของหาย
โอ้โห
มันแบบมันนับ moment นั้นน่ะมันคือแบบตกใจด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วก็ได้แต่สงสารนะเพราะเราก็แบบทำอะไรไม่ได้มากกว่าที่แบบ
เออเออ เออ เออ
ไปโรงพักเถอะอะไรเงี้ย
อ่าแม่ก็เอ็นดูเนาะ
แม่ก็เอ็นดู
แม่ก็เอ็นดูว่าแบบเป็นคนที่ระวังตัวที่สุดในทริปแล้วบอกทุกคนว่าเธอระวังกระเป๋าเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าสินี่นั่นอะไรเงี้ย
แต่ว่าโดเออ อ่า
แต่ตัวเองโดนเองนะ
หายคนแรก
เออ
น่าสงสารอยู่
จริงสงสารมาก
อืม ก็กลับมายมไหมสำหรับพวกเรา
เหนื่อยไหมเหนื่อย
เพราะเจอหลายอย่างเหลือเกิน หนึ่งทริปหลายล้านเหตุการณ์
มันหนูว่ามันเกินยมอ่ะเหมือนแบบมันได้ทำใจอยู่ในทริปนั้นจนพอกลับมาไทยแล้วเรารู้สึกว่า
เออ เออ เออ
เย่กลับไทยแล้วอะไรเงี้ย
เออกลับบ้านเกิดเมืองนอน
กลับบ้านเกิดกลับเถอะมันจะมีไม่มีเอาแล้วพอแล้วนะอะไรเงี้ย
เออเออ
ขากลับเราก็ยังมีที่แบบที่เก้าอี้เราทีวีพังอะไรเงี้ยเราก็แบบเออมันจะเอาทุกอันเลยเนาะอะไรเงี้ยก็เลยเก็บคิดว่ากลับไทยมาขอทำบุญ
โอ้โห เออเก็บทุกอย่าง เออล้างหน่อย
หาทริปทำบุญเถอะไม่ต้องเที่ยวแล้ว
เออแต่ว่า ไม่รู้จะโทษอะไรแล้วโทษเรื่องโชคชะตาไปเลย
จริง
อืม
อยู่นู่นก็ไหว้พระแต่ว่าน่าจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ อ่าไม่ถึงอีก
ก็เลยแบบไม่ถึง
ก็ไม่ทันได้เปิด translate ไม่มีล่ามแปลอีก
ก็แบบได้แต่ please please thank you อย่างเงี้ย
อ่า ท่านก็ไม่เข้าใจไง
ท่านก็ไม่เข้าใจอีก
เออ องค์เทพสามตาเลยไม่โดนใจเลย
ใช่ปั๊บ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 เลย
เอาแผนทริปไหนทริปไหนไปเมื่อไหร่ลูก
เออ
ยังรอค่ะยังอีกสักพักแหละเพราะยังไม่ว่างยังไม่มีเวลาได้
พักก่อน
jet lag เลยตอนเนี้ยทำงานสุด
อ่า ไปอืม
แต่ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหม
ๆเข็ดแล้วแหละอังกฤษอ่ะ
ไปประเทศอื่นดีกว่าที่ปลอดภัยหน่อย
หาประเทศอื่นดีกว่าเออ ใช่แบบ ฮ่องกงฮ่องกงไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไปที่ง่ายๆบ้างเนาะ
ไม่ไปแบบชนบทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อชนบทอ่ะไม่มีปัญหาเลยพี่
เออ
ในเมืองอ่ะสุดๆ
น่ากลัวสุดอืมคนมันเยอะเนาะ
ชนบทเราก็แบบเฮ้ยล็อกหน้าต่างเลยนะไม่มีเลยมีแต่แกะมีแต่กระต่ายมันคงเข้าบ้านเราหรอกอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
โอ้
อ่ะก็พักไปก่อนเนาะยาวๆมีเวลาค่อยไปเที่ยวใกล้ๆเอา
ใช่พักยาว ตอนแรกว่าจะไปชุบตัวอยู่อังกฤษกลับมาผิวขาวแน่นอน
อ่าเป็นไง
ดำเลยอะแบบไหม้เลยอะแดดมันอยู่กรุงเทพ
ทำไมแดดแรงเหรอ อ๋อเหรออ๋อแล้วเธอไม่ทากันดงกันแดด
ทาก็ไม่ช่วยค่ะ
เหรอ
ต้อง SPF 100อย่างเงี้ยถึงจะอยู่
อ๋อหรือว่าต้องรอครีมกันแดดเข้าก่อน
ถ้ามีก็ดีนะคะ
เออ
แต่แบบมันร้อนมากอะไม่มีอะไรมาสู้ได้เลยอะไรเงี้ย
เออ เออเตรียมแล้วเขาไม่ดูแลเราเหรอพี่เล็กไม่กางร่มเอาเสื้อคลุมแบบ feel แบบ
ไม่มีเวลาหรอก
full house
ลำพังโทรศัพท์เขาหายเขาก็เศร้าแล้ว
อ๋อให้เขาประคองชีวิตตัวเองก่อน
ไม่เขาดูแลตัวเองดีกว่าแต่เขาก็ดูแลเราเต็มที่แหละค่ะเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ เราเป็นสายลุยอยู่แล้วอะเนาะ
ลุยสุดๆแทบจะไปตีฝรั่ง
เออ
โอเคทำไมอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
มันก็แบบนั่นแหละของหังของหายอะไรแล้วก็แบบทำไมอะไรยังไงอีไหน
เออ เออ
คนไหนมันทำไมอะมันไม่ยังไงอะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็ใส่บูอยู่แล้วเนาะ
แต่ไม่เจอตัวถ้าเจอก็จะ
อืมจัดการเนาะ
ดี
ดีดอะไรเมื่อกี้
องค์เทพสามตามาโดนใจ
ตามมาโดนใจเออก็ขอองค์ท่าน
ใช่
อันมีประเด็นอีกฮะไม่มีแล้วอ่ะหมดหมดหมด